ของมาให้ว่าซานว่าสันมีคน บ้านนี้ก็เลยว่าจังได๋
ค่ะ
ที่บ้าน272เนี่ยจังได๋ก็ออกคักๆฝันย่ำได้ฝันว่าคนเข้าบ้านนี่เลขออกตัวนี้ทันทีเลย
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
บ้านเลขที่
ขายลอตเตอรี่เขาพร้อมๆจะบัง
โอ้ยเอาตัวไหนก็เอาซอยในคุณนายเอ้ยบ่ทันได้ขายจักใบค่ะ จังว่า มาหาผู้ใจ
272มีบ่
มันเหลือซ้ำนี่แหละอันตัวนั้นน่ะมันนั่นมันดังไปแล้ว
272
คุณนายคะมันดังไปแล้ว
เดี๋ยวอันข้างคกตัวนั้นอันข้างคกตัวนั้นอันเวลาเห็นข่อยไปนี่สิดีใจมันสิฟ้าวแล่นมาหารถ
หยิบจับตัวใดเนาะ
อันจับมันขึ้นมาแล้วมันสิเห็นท้องมันน่ะ231เบิ้งเกิ้งอยู่ อันเวลา
231
เขาไปบ้านมันสิดีใจมันสิเต้นมาหาซุมือซุมือ
โอ้
ปฏิจับขึ้นมาเห็นเลข231งามงาม เลขที่ท้องนะหงายท้องขึ้นมา
เหลือซ้ำนี่แหละค่ะ คุณนายเหลือซ้ำนี่แล้วบ่เห็น
เอาไปกันอันอีหยังก็เขาว่าครบรอบอันหมูป่าน่ะอีหยังก็หมูป่าที่เขาตาย
13 13วันที่
อ๋อ
เออ
13
วันที่13เดือนไหนเดือนนี้บ่
จ้า เดือนนี้แหละค่ะ
13คน
เออ13คนน่ะระวังมันสิออกอันงวดนี่
ค่ะ
บัดขิงขากก็บ่บอกข้างโคกเนาะข้างโคกก็บอกว่า
ค่ะ
จับท้องขึ้นมาเห็นข้างโคกน่ะเบิ้งเกิ้งอยู่231 งวดเนี่ย
ค่ะ
231 อยู่ท้องข้างคกเนาะค่ะ
เออบัดนี้ก็เลยฝันว่า เขาขนของมาให้ในบ้านน่ะหลายหลาย คัดฝันว่ายังสี่น่ะเลขที่บ้าน272ซื้อไว้แน่เสียงลอตเตอรี่ไว้แน่ 272
272
ค่ะ
272เนอะโอ้สวยครับ
เออเลขที่บ้าน272เขาขนของมาให้ว่าสัน
ฝันดีเนาะจ้ะเนาะ
โอ้ยอย่าฝ่าขนมาถอดขนของมาให้ว่าสัน
ค่ะ
คัดฝันยังสี่น่ะเลขที่บ้านออกเลย272
ค่ะ
โอ้ 272
บ่แม่นว่าเลขที่ซื้อไปถูกแล้วบ่ค่ะ มีคนขนของมาให้
มันพองฝันว่ากินเขาพ่อน
ค่ะ
ฝันว่าได้กินเขาพร้อม
ค่ะ
ค่ะ
ฝันว่าได้กินเขาหลายหลายกินเขากินอิ่ม
โมเมนโมเมนเจ้ถือเลขหรือบ่จ้ะ
จักมันเสียหาดถือลอตเตอรี่บ่ถือนั่นเลยซื้อไว้หลายแล้ว
ซื้อตัวใดไว้แน่แล้วเนาะ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายแล้ว
ตัวใดหนักๆแน่เนาะจ้ะ
ซื้อไว้72
72นี่บ่
72กับ31ซื้อไว้
ค่ะ
7231เนาะค่ะ
7231
72กับ
โอ้ยเสียดายขาย
ลงทุน
31
ให้เพิ่นกับบัดนี้เนาะค่ะเนาะ FC ทุก
ใส่ 231
เอาว่างได้ลูก
คนนะคะ
มีบ่231
231นี่บ่มีค่ะมีแต่ 331นี่ค่ะ31เต็มเลยค่ะ
ขอบใจจ้า
คุณนายค่ะให้โชคให้หมานเพื่อนมีโชคนำกัน
31บ่เอา231เพราะว่าเห็นอยู่ได้ข้างโคกกับ231เลย
บ่มีเลย 231 บ่มี 231
งวดนี้คันไผซื้อ72บ่เสียใจหรอกงวดนี่คิดว่ามันต้องมา72งวดนี่
โอ้ 72เนาะค่ะ
ค่ะ
เออ72
อืม
66 ก็สิบ่มาดอกคิดว่า66บ่มา
72
ค่ะ
คิดว่าอาจจะมา72ล่างเลย
ล่าง 72
72 ล่าง
เออล่าง 72เลยคัดเฟิร์มเลยงวดนี่
โอ้มั่นใจเนาะ
คุณนิต
เรา
พอ
ยา
มั่น
ฝันคักฝันแน่ฝันว่ามีคนเข้ามาบ้าน
มั่นใจเนาะค่ะ
เลขที่บ้าน272 อันฝันสั่นเลขออกปั๊บ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ค่ะ
งวดตะกี้มันออก272เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมาออก972อีก
ค่ะ
ยังมาฝันอีกว่าคนมาขนของมาอีกอ้าวบ่มันสิออกมันบ่สิออกดูแท้72ว่าซั่น บัดนี้ จากไดก็
272
มันต้องออก72ว่าซั่นก็เลยไปนำ72ซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายใบแล้วนะเป็นร้อยๆใบแล้วนะ
ค่ะ
72เนี่ย
72ตรงๆเลย
เก็บสองเจ๊กินดาก็หมดแล้ว
หมดแล้วบ่มี มีแต่62
ค่ะ
62
72มีบ่
บ่มีค่ะมันเบิด
72 จะขายดีเนาะ72เนาะ
จ้า
มันดังมาแต่ใส่ละ72มันก็มาเข้ากันเถอะมันก็ขายดีเถอะ
ดังมาจากแม่คู่หอมหวนนะคะ
โอ้ยแม่นแล้วเขาว่าแล้วมันอาจมันเข้าตรงกันคักก็บัน
ค่ะ
แมนสร้างพญานาคเจ็ดเสียน เลี้ยงกันส่องลองคนละ
โอ้แม่นเด้อแม่นเด้อ72ว่าขนขิ้งลุก
ค่ะ
ย่านออก72นี่ต้องงวดนี่น่ะ
อืม
เราคนลุก
66 อาจสิบ่คืออยู่66อาจสิบ่คืออาจสิเป็น72ของแม่เขาอันหอมหวนนี่
ค่ะ
มันเข้าตรงกับเลขที่บ้านข่อยไหม
อืม
เพราะว่าสันที่อันนั้นเขาฝันว่าเขาขนของมาให้เต็มบ้านเต็มเฮือนโอ้ยอย่าเฝ้าฝนมาซะดอก ขนมาหลายเพราะแต่สันถ้าได้กินฝันได้กินเขาวกินว่าอิ่ม กินโพดกินเหลือกินอยู่ว่าสัน
กินแซ่
เพราะว่ามันสิ
บกินอิ่ม
มันสิออก72เหรอไปงวดนี่เสี่ยงไว้เสี่ยงลอตเตอรี่ไว้
ค่ะ
ถ้ามันเข่า72
ค่ะ เพื่อ
เลขล่าง
เพื่อจะมีโชคเนาะค่ะ
ถ้ามีโชคนำกัน
ล่าง
จ้า
ขันฝันจะสี่ผมฝันว่าพลาดจักเทีย ถ้าฝันว่ามีคนเขาบ้านหรือขนของเขาบ้านหรือพระเขาบ้านเถอะ
ค่ะ
เลขที่บ้าน272ออกโลดออกสองงวดแล้ว
ฝัน ฟันมือใด
งวดที่งวดนี้มันมาฝันอีก
ค่ะ
ฝันเมื่อใดค่ะ
ฮะฝันเมื่อคืนเนี่ย
ฝันเมื่อคืนนี่
ก็มี
ฝันว่าเขามาบ้านขนของมาให้ มันยังคือบ่ได้ซื้อของมาสั่นขนของมาให้สั่น
เอา นี่ เด้เจ๊กินเดียดาเอา
คนมาให้
นี่บ่แม่นอันนี้ติ
ตัวไหนมันบ่มีอันเด็ด72ก็บ่มี
เอาก็เอารางวัลนั้น
372ก็บ่มี
ค่ะรางวัลที่
อื่นแม่
2 3 4 5
ที่สี่ที่ห้าแม่มันบ่แม่นสิมีแต่เลขท้ายสองตัว
ก็เป็นไปได้ดีเนาะ
แม่น
เพราะว่าฝันว่ามีคน
ฝันเมื่อคืนนี่มีคนเข้าบ้านนี่แล้วมาเข้าอีหลีเลยนี่
มาแบบบ่ได้นัดหมาย
725มีบ่
นี่ราคา25นี่ก็จังซี่ราคาเนี่ย
725มีบ่
มี625
25
มีแต่62
825
ดึง
ไม่ยังน่ะ
เอาเบิ้งเอา
ก็สีหลายใบเถอะ
เลยค่ะ
เบิ้งเอา
เพิ่นเอามาเลือกค่ะ
เบิ่งเอาค่ะ
ค่ะ
เลือก
เลือกเบิ้งค่ะ
625 โอ้ก็มีเอาตะเก็ตเอาเก็ตเอาเก็ต โอ้มาเป็นสุดเลย
เอาเป็นชุดรถเจ้
มีสามใบค่ะ
เด็กปูให้คอยตัวนี้
โอเลขสี่
เหล็กปูให้
ใบ โอเลขปูให้เล่า
เด็กปูให้
สองหา
เอาบ่แม่นฝันสิเป็นจริงซะบ่วัดนี่ฝันว่ามีคนเข้าบ้านหลายๆคนของมาให้
โอ้ยก็ขนรางวัลมาให้นี่
อืม
เจ๊
ตัวไหนมันก็ถือตัวเจ้เอ้ย
เจ๊จินดากับคนมาอีหลี
ก็มาอีหลี
มัก 8 825 725นะยาย แต่ว่าสองหาซื้อไว้หลายแล้ว ซื้อไว้เป็นร้อยๆใบแล้ว
725 825
สองหาซื้อเป็นร้อยๆใบ
ซื้อวัดเท่าหวดละ 40,000 50,000 60,000หมดเลย
จังไดก็ได้ซื้อหลายแต่ครับสองหาครับผม
ค่ะ
มันมั่นใจแล้ว
อื
เรามัก
ม
มันใจฝันบ่เฮ้
ฝัน
ยได้แรงมาจากไส
บ่ได้ฝันนี่เอามาละมูเอามาตะกกซ้ำซาหมด
โอ้ก็ขึ้นสายใหญ่น่ะบ่ครับ
อ๋อจ้ะ
โอ้สายใหญ่มาตะปู
โอ้ครับผม
เอาน้ำปูเนาะค่ะ
เอามาตะปู
อันนี้นี่บ่ถือใจจักใบแม่นบ่ค่ะ
บ่มันเอาต้องเอาสามตัว
โอ
รางวัล้อื่นก็บ่เอาแม่นบ่ค่ะ
มักกับ 272 แล้วก็231แล้วก็ 725มักเสียงสิ
272 231
บ่เอารางวัลที่หนึ่งเลยเนาะเอาแต่เลขท้ายสองตัวแม่นบ่
<laughs>
เนาะมัน
อืม
ค่ะ
บอกอยู่บางอยู่บ้านนอกเนาะคนหมุนอยู่บางกอก
ค่ะ
บอกคนผลมาว่า
ครับ
<laughs> จ้า
แม่หอมหอมหวนเป็นตะเขาอยู่เพราะว่าฝันกับเลขที่บ้านตรงกันเนาะ272เนี่ยเนาะ
ครับ
เอา
พากันไปใส่มาใส่แน่ใน
นั่นนี่
YouTube นะ
ครับรอมารอมาก็คือพ่อมาใกล้แล้วก็เลยแวะมาหาเนี่ยนะครับ
เอาโอเคเพิ่น
ค่ะว่ามาไกลแล้ว
โอ้แต่พ่อฝันว่าคนมาบ้านหลายเลยแม่เนาะ
นั่น
อ่า
ฝันเป็นจริงเนาะ
เขาคักเด้อเลยที่บ้าน272นี่เนาะ
ครับก็เลย
มาใกล้แล้วก็เลยแวะ
บ่ได้นัดกันแน่บ่ได้นัดกันแน่
บ่ค่ะ
ครับก็ได้นะ
มาเนี่ยฝันว่าคนเขาบ้านหลายๆเนี่ยทายเลขที่บ้านนะป่ะจ้า
ทายแล้วค่ะ
ทายแล้วเดี๋ยวจะไป
ได้แล้ว
เลขที่บ้าน
ทายอีกอยู่
272 ไปเสี่ยงลอตเตอรี่มึงเด้อค่ะ
ขออนุญาต ขออนุญาตทายนะเด้อครับหนึ่ง
ขออนุญาต
ทายเบิ่ง
272นะครับ
เบิ่งเสี่ยงลอตเตอรี่ความฝันไผมันแต่ว่าความฝันผู้ขานี่เป็นของแท้เลย
ค่ะ
ครับ
คันฝันย่ำได้ออกย่ำนั่น เลขที่บ้าน
อืม
ครับ
จ้า
คันบ่ฝันคันฝันว่ามีคนเข้าบ้านเขาเฮียนนี่ออกคัก
คันฟันเจียวนี่แม่นรวด
อืม
เออแม่นฝันเกี่ยวคันมีคนขนของคนหยังมาให้บ้านเลขที่บ้าน272
ติ
ครับ
อืม
อืม
ถึงไม่ขี่ออกข้างหน้าข้างหลังก็บ่รู้
ค่ะ
ไปเสี่ยงมึงซื้อลอตเตอรี่เบิ่ง
ครับ
ค่ะ
ดวงไผดวงมันเนาะ
272
จ้า
ครับ
เป็นเลขหาบเนาะ
แต่ว่าก็เป็นเลขงามอยู่
แต่ว่าความฝัน
เลขงาม
อืม
ของสันเนี่ยมันแม่น
ครับ
อืม
แต่ว่าถือกมาตลอดเนี่ยถือกมาตลอด
ค่ะ
ถือกมา เรื่อยๆหลายงวดนะ
ที่ว่าถูก 2 ล้านมัน
โอ้
ถือก2 ล้านนี่787เลขสามตัว
ถูกว่า 787
โอ้
ค่ะ
นั่นบ่ครับ
787เป็นเลขหาบอีกเนาะ
ครับ
เลขคนไทย
ครับ
อัน
ค่ะ
บ่ได้ตั้งใจเราไปตึกปลาแล้วไปขอเล่นๆเพิ่นละให้
ครับ
อืม
ก็ถือ2,040,000
อืม
ค่ะ
งวดนี้มั่นใจตัวเลขที่บ้านกับสองหา
มันตัวใดที่สุดจ้ะ
งวดนี้มันใจเลขที่บ้าน272
ตัวใดหนักครับ กันสองหามั่นใจซ้ำใดครับสองหา
ค่ะ
กับอัน725
ครับโอ้ครับ
725
กับอันมีสามอย่างเด้อเลขข้างโคกเมื่อวานไปเก็บอันไปจับเลขข้างโคกขึ้นมาหงายท้องขึ้นมาเห็น 231เลขข้างคก
231
ครับ
ค่ะ
บาดตกกลางคืนมาฝันว่าคนของมาให้อยู่บ้าน272กับเลขปูต้นสำสาน่ะเนาะให้725
272
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าคันมักกับตัวใดกลุ่มใดก็เอาเพราะว่าถือก้มฝันเจ้าของค่อยเอา
จ้า
มันเสี่ยงโชคแต่ละคนมันคือกันเนาะ
ค่ะ
ปูอยู่ต้นสำสา725เนาะค่ะ
725 825ก็ว่าได้
725 82
725 825ก็ได้ที่ครับ
แต่สีล่างอยู่บน
ค่ะ
แต่ว่าขั้นซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงไว้หาไว้ ถ้ามันได้
ค่ะ
เข้าซื้อ
ค่ะ
725 825 272
825เลขต้นน้ำสาปูให้ แต่ว่าไอ้เลขฝันน่ะเลขเห็นฝันเลขที่บ้าน272
ค่ะ
เขาว่าเขาแน่นอนได้แน่นอน เลขความฝันฉันฝันว่าคนขนของเขาว่าบ้านหลายหลายขันฝันจังสี่บ่พลาดจักเทีย เลขที่บ้าน272กับอันต้นสำสาไงอันปูมันเคยให้ทุกงวดเนาะงวดที่มันให้725ที่เพิ่มแต้มก็ได้825บัดนี้เลขข้างคกมือว่านเนี่ยไปเหี่ยวอยู่หลังบ้านข้างคกก็เต้นมาหา ข้างคกกันหงายท้องขึ้นมาเห็น231
ครับ
บัดนี้เห็น231มันสิครบรอบของหมูอหยัง13หมูป่าแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
13 หมูป่าค่ะ
ครับ
ของอันเดือนนี้แม่นบ่จ้ะ
ครับครับ
ค่ะ
12หมูป่าวันที่13แม่นบ่
ค่ะ
ครับ
12หมูป่าวันที่ 13แต่ว่านี่มันเป็นเลขข้างคกนะค่ะเด้อ
13 หมูป่าค่ะ
ถ้าชอบก็จัดไปค่ะจัดไป231ค่ะ เสียงโศกเบิ่งแล้วค่ะซื้อลอตเตอรี่เบิ่งอาจจะมี231แล้วค่ะ สิมางวดนี้บ่งวดหน้าฉันก็บ่รู้เพราะว่าฉันเห็นนี่ได้ขิงขากคักคัก3ตัว
ครับ
แดงจึงครึ่ง
231ค่ะ
คางคก231เลขปู2โอ้ไม่ใช่725 825เลขที่บ้าน272ฝันว่า เขาขนของมาให้มากมาย
มั่นใจค่ะก็คือ 272
เลขที่บ้าน 272นะคะเสี่ยงดูลอตเตอรี่ถ้าใครฝันตามนี้อยู่ใกล้เคียงก็ ซื้อเลยค่ะอาจจะมีโชคค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
คร
ค่
ค่
ค่ะข
ับขอบ
ะ
ะ
คุณคร
อบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ับขอบ
ะ
คุณนิต
คุณครับ
ตามนี้ลอตเตอรี่นะคะ
ยาค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะก็เป็นตัวเลขแนวทางเนาะค่ะจากเจ๊สองล้านนะคะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเด้อค่ะเจเพิ่นกับมั่นใจ272นะคะ725 825นะคะเลขข้างโคกนะคะ231นะคะ ค่ะทางช่องนะคะก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยลงทุนเด้อค่ะค่อยหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ใบสองใบนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอร์ก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง